หูยกุ้งทอดน่ากินมาก ลองตักสิเพื่อน กรอบไม่กรอบ โอ้โห ฟังเสียงครับคุณผู้ชมน่าทานมากอะ เราเลือกมาทานที่แพ เพื่อนพ้อง แต่ว่าวันนี้ไม่ออกไปข้างนอกนะ ปกติ ปกติถ้าเกิดออกไปข้างนอกนั่งเสียเงินเท่าไหร่คะ
สามร้อยค่ะ
สามร้อยแต่มาทานที่นี่ก็ได้เข้าห้องน้ำได้สบายๆเนาะที่นั่งก็สวยเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ ใช่
เลือกเลยค่ะ เดี๋ยวเราถ่ายให้ดู ว้าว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  บอกเลยบอกเลย งามแงะ สำหรับคนที่เขา <laughs> จะออกเรือไปข้างนอก
ไม้เสือ
และนี่ก็มาถึงแล้วห้วยกระทิง yes
ก็ปล่อยให้เล่นน้ำบ้าง
ใครจะเล่นก็เล่นได้ อันก็จะมาเสิร์ฟเราประมาณนี้ ว้าวว้าวว้าว โอ้ดูน่าทานมากเลย
อุ้ยเป็นเจ๋งว่ะ
นี่ไก่แซ่บเป็นกะละมัง โอ
ต่อกัน นี่คือ
้น่าทานไหมเอ็ก
ไอ้ดูบ้านๆดี
พี่รัก
ไม่ชอบชูสองนิ้ว
หูยกุ้งทอดน่ากินมาก ลองตักสิเพื่อนกรอบไม่กรอบ โอ้โห ฟังเสียงครับคุณผู้ชมน่าทานมากอะ รับรู้ถึงความกรอบ โอ้โห สถานสวง